สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้ตำมักแตงจ้ะพี่น้อง ตำแตงใส่ข้าวปุ้นน่ากินบ่ยั่วๆบ่ มาเด้อจ้ะข้าวเช้า หิวแห้งพี่น้องตื่นขึ้นมากะ รู้สึกหิวเลยเพราะว่า มื้อวานนี่บ่ได้กินข้าวอืมกินจะอยู่ที่ทำงานแล้วก็แล้วเลยบัดทีนี้ท้องมันก็เลยว่างมาจ้ะลุย ใส่มือ คือเก่า แซ่บ ตำด้วยกุ้ง กุ้งสุกจ้ะกุ้งลวก มื้อนี้เป็นวันหยุดพี่น้อง สบายใจ ลืมซื้อมะเขือเทศมาใส่ ฟ้าวหลายมื้อวานเนี่ย เลิกงาน เลิกงานแล้วผัวก็พาช้อปปิ้งต่อจั่งซี้นะ มันก็เลย มันมีเวลาหน่อย ซื้อหลายอย่างบัดทีนี้ ลืมหน้าลืมหลัง ที่มาเว้าต่อคลิปเมื่อวานนะพี่น้อง อืมเดี๋ยวค่อย มีอารมณ์ค้างเมื่อวาน แล้วสิเว้าแต่บ่ได้เว้าว่าคลิปมันยาว บ่มีหยังดอกพี่น้อง หมู่เจ้าสิฟังบ่จบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อยโหลดอัปโหลดลง YouTube ลงโทรศัพท์ลงเครื่องเนี่ย ใช้เวลาโดนพี่น้องถ้าคลิปมันยาว เขาเลยตัดออก เขาก็เลยมาเว้าในคลิปนี้ เว้าไปนำกินไปนำเนาะ ผัว ผัวที่จ้าง หนึ่งพันเหรียญพี่น้อง อืม ฉันสิจ้างคุณ หนึ่งพันเหรียญ แลกกับการ เซาเฮ็ด YouTube เซาเฮ็ดวิดีโอได้บ่ว่าซั่น อืม พี่น้อง ข้อยก็ว่าบ่เด้อ ข้อยว่า อย่านะ แม่นคุณสิจ้าง สองพัน สามพัน ฉันก็บ่เอา ข้อยว่าพี่น้อง มัน มันกลายเป็นชีวิตประจำวันพี่น้อง อืม มันเหมือนกับ มันเป็นงานอีกประเภทหนึ่ง อืม มันเป็นงาน มันเป็นงานของข่อยพร้อมนะพี่น้อง อืม การทำ YouTube ถึงแม้ว่าจะยังบ่ได้ รายได้นะ แต่ว่า เฮาเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อน่ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดมานี่ปีกว่าแล้ว มันรู้สึก ถ้าเราไม่ทำมันเหมือนแบบ ขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งน่ะพี่น้อง อืม ผัวข่อยบ่สนับสนุนแต่แรกแล้ว ผิดกันตัวพี่น้อง ผิดกันเรื่องข่อยสิเฮ็ดวิดีโอ YouTube นี่ล่ะ อืมแต่แรก ผิดกันทะเลาะกันจนว่าสิได้เลิกกัน บัดทีนี้เอาเหตุผลเข้าหากันเข้าคุยกันพี่น้องข่อยว่า อะไรที่สิ่งที่ฉันมัก อืม คุณอย่ามาห้ามฉัน ถ้าฉันเฮ็ดมันบ่ได้เสียหายอิหยัง อืม ฉันมีความสุขที่จะเฮ็ด อืม คือกันกับคุณจะเฮ็ดอิหยัง ข้อยก็บ่เคยห้ามผัวพี่น้อง อืม ไม่เคยห้ามไม่เคยว่า อืม แต่ว่า support เขา เขามาเฮ็ดอิหยังก็ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นดีเห็นงามด้วยทุกเรื่องอะพี่น้อง อืม แต่ว่าข้อยก็บ่เคยเว้าบ่เคยพูดออกไป อืม เราก็คิดในใจเราซื่อๆนี่ล่ะแต่หั้นบ่เว้าว่าเราบ่สนับสนุนก็ อืม เออ คุณเห็นว่าดีก็โอเคก็เฮ็ดไปทำไปจั่งซี้พี่น้อง อือ สนับสนุนกันเนาะ เราอยู่นำกันเป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว เพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดเพราะว่า <coughs> บ่อยากเอาเวลามาเสียนำการเฮ็ดวิดีโอใช้เวลาโดนเด้พี่น้อง อือ แม่นว่าคิดอยากถ่ายก็จะถ่าย บางคลิปนี่เอาไป เอาไป เอาไปหยังล่ะ เอาไปแก้ไข เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ข้อยก็ลืม เอาไปตัด เอาไปอันนี้นะ อืม ก็ใช้เวลาโดนพี่น้อง ผัวว่ามันเสียเวลาว่าซั่น <laughs> เพราะว่าเราก็มาซ่อมเบิ่งนี่เป็นปีแล้ว ตอนที่แรกก็คิดว่าเพื่อสร้างรายได้ได้เนาะก็เลยเฮ็ดขึ้นมาบางทีเราก็ เขาก็ซ่อมเบิ่งข่อย ปีกว่าแล้วคือยังบ่ได้ได้เงินอยู่วะอืม เงินที่ลงทุนไปนะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเอากระดาษโอ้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 แขนสั่นแขนสั่น เงินที่ลงทุนไปลงทุนย้อนอีหยังวะติ ผัวซื้อกล้องให้จ้ะพี่น้องผัวซื้อกล้องให้ห้ามเด้แต่บ้านซื้อให้คือกันกับแม่ย่า ซื้อกล้องให้ ซื้อ memory ให้ซื้อขาตั้งทุกสิ่งทุกอย่างให้อืม มันก็เลยซ่อมเบิ่ง ปีกว่าแล้วเมียกูยังบ่ได้เงินจักบาทอยู่อืมมันบ่มันบ่เป็นท่าแล้วว่าซั่นพี่น้องอืม ยังเห็นยังเห็นเฮ็ดคลิปอยู่มื้อละสามคลิปสี่คลิปว่าซั่น เขาก็ว่าบ่ข้อยบ่เอาข้อยว่าจั่งซี้อืมฉันสิเฮ็ดต่อไปเออความสุขของฉันว่าจั่งซี้พี่น้องอืมข้อยก็เออแล้วแต่คุณว่ะ นี่ล่ะมาเว้าสู่ฟัง ฝรั่งเขาก็บ่ค่อยมัก โซเชียลอยู่แล้วเนาะ เรื่องโซเชียล เฮ็ดต่อไปเลยพี่น้องเนาะ มันได้เฮ็ดมาแล้ว อืมก็บ่อยากเลิกล้มความตั้งใจ กินซ้ำนี่ก็อื้อ น้ำมูกไหล แซ่บจ้ะพี่น้อง ตอนแรกก็สิเฮ็ดไอ้สลัดกินเด้อืมกินไปกินมาท้องแบบมันหิวแบบอาหารแบบนี้อาหารอีสานเนาะ มันรู้สึกอยากอาหารอีสานนะพี่น้องอืม มันต้องกินอาหารแบบนี้ก่อนหนักๆลงไปก่อนยังกินพวกสลัดเลยจ้ะ บ่ได้อิ่มเลยพี่น้อง จะนั่งกินนั่นเหมือดอยู่แล้วคลิปคลิปมันยาว เรียกให้คลิป ยาวไปจน เลยสิบกว่านาทีแหละพี่น้องเพราะว่ามันจะอัปโหลดยากมากๆอืมเน็ตมันช้าบ่เป็นหยังดอก เอาบอกกันคลิปหน้าเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้เมียฝรั่งบ้านๆคนนี้นำเด้อค่ะไปแล้วค่ะ